คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions หนึ่งปีกับพระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์
วันที่ สิบแปด กรกฎาคม รับพระพรโดยความเชื่อ ลูกาบทที่ สิบสาม ข้อ สิบเอ็ดถึงสิบหก มีผู้หญิงคนหนึ่งที่มีผีเข้าสิง ซึ่งทำให้นางเป็นโรคมา สิบแปด ปีแล้ว อยู่ที่นั่นด้วย หลังของนางก็โก่ง ยืดตัวขึ้นไม่ได้เลย เมื่อพระเยซูทอดพระเนตรเห็นจึงทรงเรียกและตรัสกับนางว่า หญิงเอ๋ย เธอได้รับการปลดปล่อยให้พ้นจากโรคของเธอแล้ว เมื่อพระองค์วางพระหัตถ์บนตัวนาง ทันใดนั้นนางก็ยืดตัวตรงได้ และสรรเสริญพระเจ้า แต่นายธรรมศาลาไม่พอใจ เพราะพระเยซูทรงรักษาโรคในวันสะบาโต จึงพูดกับฝูงชนว่า มีถึงหกวันสำหรับทำงาน จงมาและรับการรักษาโรคภายในหกวันนั้น อย่าทำในวันสะบาโต แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสตอบเขาว่า โอ้พวกหน้าซื่อใจคด พวกท่านทุกคนก็ปล่อยวัวปล่อยลาออกจากคอกของมัน พาไปกินน้ำในวันสะบาโตไม่ใช่หรือ ผู้หญิงคนนี้เป็นบุตรสาวของอับราฮัม ซึ่งถูกซาตานผูกมัดไว้ถึง สิบแปด ปีแล้ว ไม่ควรหรือที่จะให้นางหลุดพ้นจากเครื่องจำจองนี้ในวันสะบาโต อ่านเพิ่มเติมเพื่อเข้าใจบริบท ลูกาบทที่ สิบสาม ข้อ สิบถึงสิบเจ็ด
ความเจ็บป่วยเป็นผลงานของมารซาตานที่ไม่ใช่มาจากพระเจ้า พระเยซูตรัสว่าโรคร้ายนี้ได้ผูกมัดหญิงสาวคนนี้ไว้ถึง สิบแปด ปีแล้ว พระองค์ไม่ได้บอกเราว่าโรคร้ายนี้เป็นพรแก่เธอ ดังนั้นคำสอนที่ว่าโรคร้ายเป็นพระพรที่แอบซ่อนอยู่นั้นไม่มีอยู่ในพระคัมภีร์ และเราไม่ควรใช้คำที่คำสอนดั้งเดิมมักใช้คือคำว่าพระพรที่ซ่อนอยู่ เพราะพระพรของพระเจ้าไม่เคยซ่อนจากเราเลย พระองค์ปรารถนาจะประทานพระพรทุกอย่างให้กับเราอย่างเปิดเผย ในพระธรรมกิจการบทที่ สิบ ข้อ สามสิบแปด กล่าวว่า พระเจ้าทรงเจิมพระเยซูชาวนาซาเรตด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และด้วยฤทธานุภาพอย่างไร และเรื่องที่ว่าพระเยซูเสด็จไปทำคุณประโยชน์และรักษาคนทั้งหลายที่ถูกมารเบียดเบียนอย่างไร เห็นได้ชัดว่าพระเยซูทรงทำคุณประโยชน์ซึ่งเป็นสิ่งดีเท่านั้น และคนที่เป็นโรคร้ายคือคนที่ถูกมารเบียดเบียนไม่ใช่ถูกพระเจ้าเบียดเบียน ในพระกิตติคุณมีการกล่าวถึงการรักษาคนทุกคนที่มาหาพระเยซูถึง สิบเจ็ด ครั้ง และมีถึง สี่สิบเจ็ด ครั้งที่พระเยซูทรงรักษาโรคครั้งละมากกว่าหนึ่งคน เราไม่เคยเห็นพระเยซูปฏิเสธการรักษาเลยแม้สักครั้งเดียว พระเยซูตรัสว่าพระองค์ไม่ได้มาบนโลกเพื่อทำตามใจตัวเอง แต่พระองค์ทรงทำสิ่งที่พระองค์เห็นพระบิดาทรงทำเท่านั้น การกระทำของพระเยซูนั้นชัดเจนแล้วว่า พระบิดาทรงมีน้ำพระทัยที่ต้องการรักษาทุกคนให้หายป่วย พระเยซูทรงมอบการอภัยบาปให้กับเราอย่างไร พระองค์ก็ทรงมอบการรักษาโรคให้เราแบบนั้นเช่นกัน คำว่ารอดในภาษากรีกมีความหมายว่าเติมให้เต็ม ซึ่งเป็นคำเดียวกันกับคำว่าหายป่วย ในพระธรรมมัทธิวบทที่เก้าข้อยี่สิบสอง พระธรรมมาระโกบทที่ห้าข้อสามสิบสี่ และพระธรรมลูกาบทที่แปดข้อสี่สิบแปดได้กล่าวไว้ ในพระธรรมยากอบบทที่ห้าข้อสิบห้ากล่าวว่า การอธิษฐานด้วยความเชื่อจะรักษาผู้ป่วยให้หายโรค และยังมีข้อพระคัมภีร์อีกหลายข้อที่กล่าวถึงการทำงานร่วมกันระหว่างการรักษาโรคและการให้อภัยบาป การให้อภัยบาปเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยให้รอดของพระเยซู และการรักษาโรคเองก็เป็นส่วนหนึ่งของความรอดด้วยเช่นกัน พระเจ้าไม่ปรารถนาให้ผู้ใดต้องตกนรกบึงไฟเลย แต่ก็มีคนพินาศ นั่นเป็นเพราะพวกเขาไม่เชื่อ เช่นเดียวกัน แม้พระเจ้าทรงปรารถนาดีต่อเรา แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าน้ำพระทัยนั้นจะเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติ ส่วนของเราคือการรับพระพรของพระเจ้าโดยทางความเชื่อ ให้วันนี้เราเชื่อในพระวจนะของพระเจ้า และรับพระพรของพระองค์
การรักษาโรคเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า ทรงปรารถนาให้เราหายโรคและมีสุขภาพที่ดี
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ลูกเชื่อว่าการหายโรคและการมีสุขภาพที่ดี เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า ขอให้ลูกดำเนินชีวิตอยู่ในพระสัญญาในข้อนี้เสมอ และเมื่อลูกมีโอกาส ขอให้ลูกได้อธิษฐานวางมือรักษาผู้คนให้ได้รับพระพรในการหายโรคเช่นเดียวกับลูก ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน